ดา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  คุณสมาชิกหมายเลข หนึ่งสามแปดศูนย์หกสามเก้า ถามเข้ามานะคะว่า ถ้าติดตั้งโน้ตห้าเอาไว้ด้วยตัวยึดโทรศัพท์แบบเสียบช่องแอร์รถยนต์ แล้วโดนแอร์เป่าเป็นเวลานานๆ ตัวเครื่องจะมีปัญหาอะไรไหมครับ บางครั้งเวลาที่ตัวเครื่องเย็นมากๆ จะไม่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ ไม่รู้เกี่ยวกับที่เครื่องเย็นหรือเปล่า
จริงๆ แล้วการที่ Samsung Galaxy Note ห้า เนี่ยโดนแอร์เป่าอยู่ตลอดเวลาเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหานะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อไหร่ที่ตัวเครื่องเนี่ยมันเย็นนะครับผม ตัวแบตเนี่ยมันก็เหมือนจะได้โดนเป็นการถนอมแบตไปในตัว เนื่องจากว่าแบตลิเธียมไอออนเนี่ย ยิ่งทำงานในความร้อนเท่าไหร่ โอกาสเสื่อมของแบตเนี่ยก็จะยิ่งสูงมาก ส่วนตัวของเครื่องมันเองเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้ในอุณหภูมิต่ำมากขนาดติดลบอยู่แล้วครับ ส่วนเรื่องของ Finger Scan เนี่ยที่พอเวลาไปตากแอร์อยู่เรื่อยๆ แล้วมีปัญหาเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าให้สันนิษฐานอาจจะเกิดการที่ว่าพอไปตากแอร์เจอความเย็นมากๆแล้วเนี่ยแล้วไปเจออุณหภูมิร้อนๆมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดไอน้ำหรือว่าตัวนิ้วของเราเองเนี่ยมีไอน้ำทำให้เวลาไปแตะมันแล้วเนี่ยตัว Finger Scan มันก็จะทำงานไม่ค่อยดีนักครับ ทำอะไรอะ
ฮะกำลังเป็นแอร์ไง ลองทดสอบอยู่
มันจะใช่ไหมเล่า